ค่ะ ประเภทรายการปรับปรุงประเภทที่ 6 นะคะ ก็คือวัสดุสำนักงาน หรือ Supply Use Expense นะคะ วัสดุสำนักงานหรือที่เราเรียกกันว่าวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ หมายถึงสิ่งของหรือว่าวัสดุต่างๆ ที่มีลักษณะการใช้ที่หมดไป และก็มีมูลค่าต่อหน่วยต่ำ เช่น กระดาษปากกายางลบลวดเสียบ โดยจะเรียกวัสดุเหล่านี้ตามลักษณะการใช้งาน วัสดุสำนักงานนะคะ กิจการถือว่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ในการจัดหาวัสดุสำนักงานหรือว่าวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ มักจะซื้อในปริมาณที่มาก แล้วก็มีการควบคุม โดยใช้หลักฐานการเบิกจ่ายณวันสิ้นงวด จะมีการตรวจนับวัสดุสิ้นเปลืองคงเหลือ เพื่อจะได้ทราบว่าใช้วัสดุสิ้นเปลืองไปเท่าไหร่ แล้วก็วัสดุสิ้นเปลืองนะคะ กิจการเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ มันจะไปแสดงอยู่ในงบดุลนะคะ หรือว่างบแสดงฐานะทางการเงิน ภายใต้หัวข้อสินทรัพย์หมุนเวียน ส่วนวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปนะคะ กิจการถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ จะไปแสดงในงบกำไรขาดทุน มีวิธีการคำนวณดังนี้นะคะ วิธีการคำนวณนะคะก็คือใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยค่ะ การหาวัสดุสำนักงานที่ใช้ไปนะคะ ก็คือนำวัสดุของสำนักงานต้นงวด ก็คือซื้อมาเท่าไหร่ก็นำมาบวกกับวัสดุการซื้อวัสดุสำนักงานระหว่างงวดนะคะ เช่น เราใช้ยางลบหมดไปแล้วซื้อยางลบเข้ามาเพิ่มแล้วในระหว่างงวดนั้น ก็นำมาบวกเข้าไปนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องบวกนะคะ แล้วก็นำมาหักกับวัสดุสำนักงานปลายงวดนะคะ ก็คือปลายงวดเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ก็นำมาลบออกไปนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2555 กิจการมีวัสดุสำนักงานยกมา 9,600 บาท ระหว่างปีซื้อเพิ่ม 3,200 บาท ปลายปีนะคะ มียอดคงเหลือ 4,300 บาท ให้ทำการบันทึกรายการวัสดุสำนักงานใช้ไปนะคะ ก็ตามสูตรเลยค่ะ วัสดุสำนักงานใช้ไปนะคะ เท่ากับวัสดุต้นงวดเนี่ยคือมีอยู่แล้วเนี่ย 9,600 ตั้งเลยค่ะ แล้วก็บวกกับระหว่างงวดที่ซื้อเพิ่ม 3,200 แล้วก็นำมาลบกับปลายงวดนะคะ คือมันเหลือ 4,300 พอลบกันแล้วออกมาได้เท่ากับ 8,500 เมื่อได้จำนวนวัสดุสำนักงานใช้ไปแล้ว ให้ทำการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปค่ะ เดบิตนะคะ วัสดุสำนักงานใช้ไปก็คือค่าใช้จ่ายนะคะ 8,500 บาทนะคะ อยู่ทางด้านเดบิต เยื้องเข้าไปเป็นวัสดุสำนักงานค่ะ วัสดุสำนักงานเป็นสินทรัพย์นะคะ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ลดอยู่ทางด้านเครดิต บันทึกจำนวนเงินให้เท่ากับเดบิต ก็คือ 8,500 พร้อมกับเขียนคำอธิบายรายการก็คือปรับปรุงวัสดุสำนักงานใช้ไป เสร็จแล้วนะคะ เมื่อบันทึกในรายวันทั่วไปแล้วก็นำมาผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภทค่ะ วัสดุสำนักงานค่ะ อันนี้ชื่อบัญชีวัสดุสำนักงานใช้ไป วัสดุสำนักงานใช้ไปนะคะ มียอดคงเหลือมียอดทางด้านเดบิตนะคะ 8,500 บาท ก็ทำการบันทึกทางด้านเดบิต 8,500 บาท ชื่อบัญชีค่ะ ต้องเป็นชื่อบัญชีฝั่งตรงข้าม คือวัสดุสำนักงาน เราก็ทำการบันทึกวัสดุสำนักงาน เสร็จแล้วไปดูที่ชื่อบัญชีวัสดุสำนักงานค่ะ ก็คืออยู่ทางด้านเครดิต เราก็ใส่ 8,500 บาททางด้านเครดิต รายการก็คือบันทึกชื่อตรงข้ามวัสดุสำนักงานใช้ไปนะคะ ก็ทำการบันทึกทางด้านเครดิต ไม่ต้องรวมยอดเพราะว่ามันมียอดของมันอยู่แล้วนะคะ มีแค่ฝั่งเดียวด้านเดียวก็ไม่ต้องทำการรวม ทีนี้มาแสดงวัสดุสำนักงานใช้ไปในงบกำไรขาดทุนนะคะ ซึ่งวัสดุสำนักงานใช้ไปเนี่ย อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่ามันจัดเป็นค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นก็จะบันทึกในงบกำไรขาดทุน หัวงบ3บรรทัดค่ะ ค่าใช้จ่าย วัสดุสำนักงานใช้ไปเมื่อกี้เนี่ยยอดคงเหลือคือ 8,500 บาท เราก็นำมาบันทึก แล้วก็มาแสดงวัสดุสำนักงานในงบแสดงฐานะทางการเงิน วัสดุสำนักงานเป็นสินทรัพย์ เราก็ทำการแสดงในงบแสดงฐานะ โดยมันวัสดุสำนักงานนะคะ จัดเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ทำการบันทึกวัสดุสำนักงานจำนวนเงินคือ 8,500 บาท ที่ทำการผ่านรายการเมื่อกี้ยกยอดมาใส่ในงบการเงินได้เลยนะคะ อันนี้คือจบแล้วในเรื่องของการหาวัสดุสำนักงาน ซึ่งมันจะไม่ยุ่งยากแบบบัญชีประเภทอื่นๆ ไม่ต้องมีหลักหรือว่าวิธีการหลายๆวิธีการนะคะ แค่ใช้สูตรสูตรเดียว แล้วก็คำนวณหาแค่นิดเดียวนะคะ ก็จะได้ออกมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ เรื่องของการปรับปรุงรายการวัสดุสำนักงานใช้ไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ